สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่น Deadline นะครับทุกคนหรือ Dead อะไรสักอย่างเนี่ยไป เพราะไปเล่นดีกว่าทุกคน อืม ผมพยายามหาคนที่เก่งๆมาเล่นกับผมสุดท้าย ผมก็น่าจะตายอยู่ดีทุกคน โอเคยังไงดีทุกคนเอ่อ ก็ฝั่ง เต็มแล้วทุกคนดูเขาเต็มมาแล้วผมแล้วผมไม่ชอบแมปผีอยู่แล้ว ไม่ชอบแมปผีเลยทุกคน ไม่ชอบหนักมากทุกคน
ไปกับไปก็เรากับไม่คมไม่ไม่เออ
โอ้ยจะเอาไงดีทุกคนหาคนเก่งๆมาเล่นด้วยอ่ะ
ทำอะไรไม่ปลงปลง
เออว่าไงพวกสนใจเล่นกันแล้วเปล่า
พุ่งเข้าไม้
เฮ้ยเผื่อสร้างแมปเออเผื่อสร้างห้องดีกว่าเออไม่ใช่
กี้เลยไปกับไปกี้เลย
เข้ามาหาหน่อยได้ไหม
ไปถอย
เย่มีเพื่อนแล้วเห็นไหมอะ
ไม่เกี่ยวว่าไปไม่ไปไม่พอสักกัน
เฮ้ยเหลี่ยม
ไปพื้น
หนา
ป้าเดี๋ยวไปไปไปแล้วตรงเนี้ยมา
เดี๋ยวโอ้กระต่ายอ่ะ
ไงพวกเล่นกันไหม
โอ้กระต่ายอยู่ไปแล้ว
โอเค ออก <coughs> เหลี่ยมคือฝีมืออย่างหนึ่ง
ไปเก็บกี้ก็ไป
ดูดีกว่าโอ้ไม่มีคนไทยเลยทุกคน
บอกที่เดียวต้องชูเหรอ
เอาไงดี หรือผมควรเล่นกับคนที่เล่นไม่เป็นดีอะทุกคน เนี่ยผู้หญิงผมทองคนเนี้ยผมควรเล่นกับเขาไหมเอาไปเล่นดีกว่าไหมอะ เข้ามาไหมเพื่อนเร็ว เบคอนนายมาเร็ว เร็วอ่ะผมทองก็ผมทอง เล่นไม่เป็น เราจะเล่นกับเพื่อน แต่เธออยากมาเป็นตัว ที่ทำให้ทีมแพ้เดี๋ยวเราแพ้แล้วกัน เข้าไปดีกว่า โอเค
ไปเป็นวิ่ง
อ๋อผมมีอะไรจะบอก อันนี้คือการพากย์สด และไม่มีเสียงในคลิป ผมพากย์สดล้วนๆ และพยายามจำ โอเคพากย์สดเลยดีกว่ามา แต่จากนี้เลยที่ผู้หญิงคนนี้จะมาแย่งทองผม แต่ผม เอาทองทันแล้ว ผมก็ แล้วผู้หญิงคนนั้นจะเอาแย่งเงินผมด้วย ผมก็เลย รวดเลย และผมก็จะไปซื้อปืนสั้น ปืนสั้นแล้วผมก็คำนวณว่ามันน่าจะได้แหละ มันได้ละ หนึ่ง ถันนะมั้ง และผมก็ไปซื้อถ่านหนึ่งก้อนแล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้นไปซื้อถ่านด้วย แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใส่ถ่าน ผมเก็บเงินไว้จะไปซื้อถ่านเลย เอาปืนไปก่อน แต่ปืนยิงเบามาก ทุกคนทุกคนค่อยๆดูฉากที่ ทุกคนค่อยๆดูฉากน่าจะ เอ่อ น่าจะสักเวลา น่าจะสักในเวลาในคลิปน่าจะสักสามนาทีหรือสี่นาทีนี่แหละ จำได้อยู่ว่าผู้หญิงคนนั้น โดนหมาป่าแทะตาย โอเคนะทุกคน และอีกอย่างนึงนะทุกคน ผู้หญิงคนนั้นตายเพราะตัวเธอเอง ทำไมเหรอ เธอแม่งโคตรสนเลยทุกคนโดด ขึ้นหลังคารถไฟ และผมฉากนี้แหละที่ผมพยายามสร้างกับมัน แล้วมันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการทำโลกกำบัง โอเคอะ และผมก็จะเรียกเขามาใส่ถ่านแต่เขารู้งาน ได้ขึ้นรอด แต่มันต้องใส่สี่ถ่านถึงจะได้ ผมก็เลยแบบ ทำไมมันโดนเนิร์ฟวะ และหลังจากนั้นแหละผมมีความสุขมากเพราะผมมีเงินแดงห้า บาทห้าบาท
เราไปเจอแล้วแล้ว
โอเคไป ไม่ต้องมี อะไรมากคุยในเรื่อง และผู้หญิงคนนั้นก็คือไม่ยอมอยู่เฉยๆ เนี่ยตกรถไปทีนึง ตกรถไฟไปทีนึงทุกคน ผมก็ต้องเลยต้องรอรอ ลงไปรอเขาแล้ว แล้วผมก็ปีนขึ้นไป
ไม่ใช่อะไรใช่ไหม
แล้วผมก็หันหน้าไปให้เขาเลย
จะทำเพลงอะไรใช่ไหม
ขึ้นรถไฟแบบเนี้ย
แล้วอะไรเราไม่อยากไปเลย
ตอนแรกก็สบายสบายแต่พอเจอหมาป่าเท่านั้นแหละ รู้สึกไม่สบายเลย
ก็ไม่รู้ก็จะมาไม่รู้อยู่ด้านนอกไม่รู้
โอ้โห
ก่อน
ผมไม่ ผมเป็น และที่ผมบอกต้นคลิป
ผู้ชายชวน
ว่าผมเป็น
ประมาณไม่
คน
ไม่รู้จักอะไรสักคนไม่ได้เลย
กลัว ผี หรือ
เรียกว่าโตไปปีจิตเองไปแต่ก็จะแต่งโต๊ะ
เกมผี แต่นี่ไม่ใช่เกมผีแต่ผมก็กลัวยังไงไม่รู้ เพราะมันมีหมาป่ากล้ามโตจะจ้องจะเล่นตูดผม
อ่า ไปละบัด ก็จะไปกันมาเวลา
ผมไม่อยากรู้ แล้วไวพะ
เราไม่ต้องแล้วก็ไปนู้นก็พบหน่อยไป
แล้วไวพายที่จะต้องจะเล่นตูดผมแต่ผมไม่เจอหรอกทุกคน
ไปไปรอน้อยอ่ะ ฮะ
โชคดีมากที่วันนั้นไม่ใช่วัน
แจ้งกันนะ
อ่าพวกนี้จะเป็นอะไรทำไร
วาเลนไทน์และเจอหมาป่าและ
ไม่เราไปหาหมาว่านั้น
ทิ้งเพื่อนเล ย ผมนี่มันเลว
นู่นพัดนู่นนู่นพัดมาเนี่ยมั่วมาเลย
เพื่อนขึ้นไม่ทัน
ไปไหม
เมื่อเราก็รู้เราก็ไม่ไปไม่
ขอให้โชคดีนะเพื่อน
ไปจะเนี่ย ที่ไหนบ้าง
ถึงแม้จะมีปืนแต่ตายแน่ๆ ผมรู้ดี ผมก็เลยแบบดูชัดเช็ดเพื่อนแป๊บว่าเขาอยู่เปล่า
เดี๋ยวนะ
แล้วผมก็พูดไปว่า
โจ
เฮ้ย ทำไมยังไม่ออกวะ
แล้วก็โจครับเรากันรู้เรื่อง
ก็รู้ดีนี่หว่า
ไม่จ่ายไปจ้างผู้จัดการแล้วไปรู้สปาอะไรไป
ว่า จะไม่มารับแล้วแล้วไม่ทันด้วย
ไม่ใจตาไม่ใจพันเลย
แล้วผมไม่รู้ด้วยเขาออก
ไปอยู่ใช่ไหม
ไม่ใจมีมีในรถแกตัวคนไม่มี
ไปแต่ตอนไหน น่าจะนานเอาเรื่อง
อ๋อ มันต้องไป ตัวเบอร์
โอ้เมื่อกี้ผมเจอคาร์บอยแต่
ก็มาตัวกันเรา
ผมไม่เข้าไปยุ่งดีกว่าเดี๋ยวผมตาย โอ้โห ไม่มีป้อมปืน
เรามีอย่างอื่นทำลาเลยไปนะห้าผาหู
ผมพยายามทำ quest อยู่ quest
ห้าลูกเมียนเนาะ
เอาค่าคาร์บอยแล้วไปขาย
ได้ได้ได้ใช่ไหม
เอาคาร์บอยไปขายห้าตัว ผมได้แล้วเนี่ย ผมก็เลยได้เงินห้า บาท แล้วผมก็เช็คดูว่าเธอคนนั้นออกมาหรือยัง
หายออกไปแล้วไม่รู้ว่า
ฮะ
หายออกไปแล้ว
สุดท้ายเธอยังไม่ออก แต่
แต่มัน
เออพูดพูดงงงงงงชิบหายเลยทุกคน
อยู่ไหนอะผู้จัดการ ไปผมไปเลยคัดก่อน
งงไหมทุกคน งงเปล่า
ฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ของเว้งของจริงช่องว่า
คัด ดักเป็นตั้งแต่วันนั้นไม่เอาพื้นที่อ่ะ
อือหือ สปีดรถน้ำมันหมด
ว้าไม่หนาวเร็วแบบนี้
เป็นไม่พอว่า
พอแบบเฮ้ยทำไมน้ำมันหมดตรงนี้แล้วผมก็จะ
ไปเอง
เราไม่เบื่อนี่
เอาพลั่วไปเผา เพราะผมไม่ต้องการพลั่วสุดท้ายผมก็ต้องใช้พลั่วอยู่ดี แต่มันไม่ได้ทุกคน ผมก็เลย เออเก็บเพื่อน เก็บพวกเข้าป๋อง แล้วผมก็เจอหมู เอ้ยไม่ได้ผมก็เจอบ้าน ผมก็เลยแบบ เฮ้ยพระเจ้าอยากให้เก็บผมแล้วผมก็เจอหมู่บ้าน ผมแบบโอ้โหไม่นะหมู่บ้านอยู่แถวนั้นเลยเหรอ คือผมไม่ถนัดอยู่คนเดียวไงทุกคน
มา
แต่มันรู้สึกสบายกว่านะ ผมก็เลยจะใช้ ปืนยิงแขน สาม เออสี่นัดตาย พวกกี่ครั้งอะห้าครั้งหรือหกครั้งอะหรือสี่อะ
ทำไมอ๋อเนี่ยออกกันยาว
ผมยิงจนตายแล้วผมก็เข้าไปดูในนั้น ผมระแวงมากแล้วผมก็เจอซอมบี้ผมตกใจแบบอุ้ยตกกลางคืนแล้วตกกลางคืนไปแล้วแล้วตกกลางคืนพอดี คืนฟ้าผ่าด้วยไงแล้วผมก็เจอ แล้วผมก็เจอผ้าทองคำแต่ผมไม่รู้นะตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าผ้าทองคำ เออมันก็แค่ไม้ผมก็เลยเก็บมันจะเผา แต่ผมเห็นอะไรสว่างสว่างไว้เนี่ยโอ้โหอะไรไม่รู้
ก็เลย ก็มาจะมาเตีย
มันระแวงมาก
เมื่อก่อนมาทำดูบ่ ไอ้มันเลยมาว่ามัน
แล้วผมก็ไปเก็บผ้าพันแผล มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกช็อตนี้คือผมเก็บ ก็มีสิ เก็บรูปภาพทองคำได้ ผมยังไม่รู้ไง และตกเช้ามาไปถึงเมืองพอดีผมก็เลยเห็นว่า มันคือผ้าทองคำ ภาพทองคำ เฮ้ยผมดีใจมากเพราะผ้าทองคำ ไม่ได้ภาคทองคำแม่งโคตรหายากชิบหาย กว่าจะหาได้ แต่ผมนี่หาได้แล้วผมก็ดูเช็คอีกทีเธอออกไปแล้วแต่ก็โอ๊ย
นี่มาเลยเว้ย นี่เตียว่าจะเลย
ผมก็เลยบอกไม่มีอะไรมากนะ
เอามาคัดจะชิมาเลยเว้ย
แล้วผมก็ขึ้นรถไฟแบบโคตรมืด
มาคัดจะไม่เลิกเว้ยนะ
แล้วผมก็ขับรถไฟไปเติมน้ำมัน แล้วผมก็เห็นว่า มันคือทองคำไหม ผมก็สังเกตดูก่อนว่ามันใช่ทองคำไหม ผมก็เลยเชื่อม และไปต่อ แล้วผมก็ขับผ่านหมู่บ้านพร้อมกับเพลง โอเคทุกคนต่อ คลิปนี้น่าจะไม่มีเสียงนะ ในคลิปน่าจะไม่มีเสียงเพราะผมแม่งใส่เสียงให้มันน้อยลง เพราะในคลิปมันมีเสียงพูดด้วยไง ผมอยากพากย์เองมากกว่าทุกคน การพากย์มันเหนื่อยนะทุกคน และผมก็รู้ว่ามันคือทองคำผมแบบเฮ้ยทองคำนี่หว่าดีใจดีใจมากทุกคนดีใจแล้วผมก็เจอโจร พวกนั่นแหละคือเหยื่อผม ผมก็เลยเก็บทองคำไว้ก่อน แล้วผมก็จะไปขายทองคำใช่ไหมแล้วผมก็เจอโจรผมก็เลยจะล่อโจรมาให้ป้องปืนยิง เพื่อจะซื้อปืนใหม่ แต่ผมยิงไม่โดนสักนัดเลยทุกคน และผมก็นึกว่ามันมีแค่สิบศพ ผมก็เลยเศร้ามากเพราะมันขาดแค่หนึ่งศพ แต่ไม่ใช่ ผมเจออีกศพ แล้วครบห้าศพด้วยไงทุกคน ผมก็เลยได้ achievement ไม่ใช่ไม่ใช่ achievement ได้เงินแดง ได้เงินแดงมาห้าใบ แล้วผมก็ไปต่อทุกคน ผมรู้สึกเหนื่อยมากกับการพากย์สด โดยไม่เตรียมอะไรสักนั้น สักนั้นด้วย แล้วผมก็แบบ เอาโจรไปขาย แล้วผมก็จำได้ว่ามีผ้าทอง นี่แหละได้แล้ว ผมดีใจเอาเรื่องอันนี้ที่ทำ quest สำเร็จ
มามา 现在都不不到，这不非常多。
แล้วผมก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
马上到位过去了。
บาท ผมก็เลยจะไปซื้อปืน ปืนคือสิ่งสำคัญในเกมนี้ ไม่มีปืนไม่มีชีวิต
这个这样的，有啊，这这这这来这来这。哪里呀？有吗？哎，
โอมาต่อกันเลยทุกคน
有了。
เล่นเกมยาวๆ อัลฟาเนี่ยเกมอัลฟา
到一到这，
แปลไทยคืออัลฟา
没有呀，没有，反正，反正呢。
ก็เลยเอาไปขายสามห้าบาท ผมก็เลยโอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคหลังจากนั้นแหละที่ผมจะไปซื้อ น้ำมันงู แล้วผมก็เจอว่า มันมีเกาะ ผมก็เลยเสียใจเอาเรื่องแล้วผมก็อืไปร้านหมอดีกว่า พอเจอน้ำมันงูผมดีใจมากผมแบบรีบเข้าไปซื้อแต่สุดท้าย ผมไม่ได้ใช้ทุกคน มีสองขวดแต่ไม่ได้ใช้ จำคำพูดนี้ไว้ ผมไม่ได้ใช้น้ำมันงู โอเคนะทุกคน จำคำพูดนี้ไว้แล้วทุกคนจะได้ เห็นว่าผมตายตอนไหน มันจะเกิดช็อตมันจะเกิดช็อตที่ผมน้ำมันหมดบ่อยมาก น่าจะสามครั้งละมั้ง ผมก็เลยรู้ว่าลืมซื้อถ่าน โอ้ยเสียใจว่ะลืมซื้อถ่าน แล้วผมก็แบบ เอาเอาม้าไปเป็นเชื้อเพลิงดีกว่า ผมไม่อยากเข้าไปใกล้ฐานนั้นเลย เห็นไหมทุกคนผมไม่อยากเข้าไปใกล้ฐานนั้น ต่อกันเลยทุกคน มันก็แค่เสียงพากย์ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นหรือผมแค่แค่แกตัดต่อหรือตัดต่อไม่เป็นนี่แหละโอ้โห พากย์ให้เสร็จก่อนค่อยไปตัด มามาต่อกันเลย มันก็ไม่มีอะไรมากทุกคนผมแค่เตรียมตัว ลืมว่ามันมีผัก มันมีขายผมจะขายม้าแต่ขายไม่ได้ ผมก็เลยเสียใจมากที่ ที่ลืมซื้อถ่าน มันเกิดเหตุการณ์น้ำมันหมดผมก็เลยต้องเข้าไปในหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้าน ในบ้านหลังหนึ่ง ที่มีซอมบี้สี่ตัว อยู่ในนั้นแต่ผมฆ่าไปแค่สองตัวและมันเพิ่มมาอีก หนึ่งตัว ก็เลยตกใจโอ้ยมันมาได้ไงกินน้ำมันงูไม่ทันทุกคน ถือน้ำมันงูแล้วทุกคน แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ บ้านหลังนี้แหละทุกคน น่าจะบ้านหลังนี้มั้ง หรือไม่ใช่อ่ะทุกคน มาต่อกันทุกคนเมื่อกี้มีเสียงรบกวนนิดหน่อย เขาก็เลยแบบ พักนิดหน่อยเพราะเจ็บคอแป๊บเดียวจริงทุกคน ผมพักแป๊บเดียว โอ้ย เหนื่อย น่าจะบ้านหลังนี้นะทุกคน พวกนี้ผมเก็บของมาเยอะมาก ผมจำไม่ได้นะว่าหลังไหน น่าจะช่วงท้ายคลิป ที่ผมตาย ใช่ผมตาย ผมลืมบอกผมตาย คือคือต้องดีดกีตาร์แก้เหงา อือฮึฮึ โอเค จบกับกีตาร์แล้วทุกคน มาต่อกันที่การพากย์ โอเค มาต่อกันที่การพากย์ทุกคน เหนื่อย โอ้โหเอาไม่ไม่ไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไร ผมถึงหนึ่งหมื่นเมตร หนึ่งหมื่นสองพันเมตรแล้วทุกคน ผมน่าจะตายตอนหนึ่งหมื่นสี่หรือหนึ่งหมื่นห้านี่แหละ และเชื้อเพลิงหมดไงทุกคน แล้วมันคือคืนหมาป่า ผมได้ยินเสียงหมาป่าหอน ผมก็เลยระวังตัวมาก แล้วผมก็เจอหมาป่า ผมก็เลยยิงหมาป่าไปสามนัด แล้วผมก็นั่งบนรถไฟ คิดว่าไม่ คิดว่าปลอดภัย เลื่อนรถผมก็เลยแบบ เออ อยู่ตรงนี้ดีกว่า โชคดีที่ผมเจอแค่หนึ่งตัว ไม่งั้นผมตาย
现在不是小嘛？
เพราะแบบ เออ เออ อันนี้ต้องกันตัวเอง อันนี้ดีกว่าไม่มีคน ผมก็เลยขาย อัน ผมไม่ ผมก็เลยเอาอันนี้ไปเชื้อเพลิง ผมคิดก่อน แต่ผมดู นาฬิกาแล้วแบบ น่าจะขายดีกว่าทุกคนไม่ทัน ไม่สิเผา แต่มันก็ไม่ได้เพราะแบบโอ้ไม่นะ จะตายที่นี่จริงสิ จะตายที่นี่จริงดิ โอเค หลังจากนั้นก็เช้า ผมก็เลย เฮ้ย เจ้าลาสู้อ่ะ โอเคมันก็หายไปเท่านั้นแหละทุกคน ไป อยากจะซื้อน้ำมันงูเยอะๆ ผมก็เลยดูโอ้ยจะขายอะไรดี ไม่มีแล้ว เอา นี่ เก็บ เฮ้ยเอาอันนี้เป็นเชื้อเพลิง มันไปได้สักพักหนึ่งผมก็เลยเอาเอานี้กันดีกว่า ผมก็เลยหาอันใหม่ได้ ช่วงนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะทุกคน เจอหมู่บ้านไม่ดิบ้าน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  บ้าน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  ผมก็เลยจะแวะ และเจอคู่อริ เพราะว่าบ้านหลังนี้แหละที่ผมตาย หลังนี้แหละ ผมคิดว่าน่าจะหลังนี้แหละ ที่ผมตาย
还在去走了。
จำได้ดีเลยทุกคนผมจำได้ดี หลังนี้แหละตอนกลางคืน หรือเปล่า
找不到你。
ผมตีซอมบี้ตายสองตัว
ไม่ได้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 
ผลระแวงโจรมาก แล้วมันก็มีตัวแล้วมันก็มีตัวเข้ามาได้ไงไม่รู้แบบโอ้ย แล้วมันก็มีกำลังเสริมเข้ามาแล้วเอ้ยไม่ดิดื่มไม่ได้ทุกคนผมดื่มผมกดดื่มแล้วทุกคน ดื่มไม่ได้ สุดท้ายโดนซอมบี้เกย์ โดนซอมบี้เกย์ โอเคหลังจากนี้แหละ จบ
那种没，
อืม จบคุณตายทุกคนตาย ระยะทางสุดท้าย หนึ่งพันสามหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ยี่สิบหก